สวัสดีคอบอลสวัสดี FC ของเต้วางบอลนะครับมาดูข่าวเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับโอ้โหเมื่อคืนนี้ถึงกับกุมหัวเลยครับเพราะว่านะครับพูดง่ายว่านำก่อน 1-0 ก็จริงถอดตัวรุกออกนะครับรับ 5 คนก็ยังเอาไม่อยู่ถึงกับกุมหัวไปเลยทีเดียวนะครับแต่สุดท้ายครับอาร์เตต้าครับตีเสมอช่วงท้ายเกมครับโอ้โหช่วงทดเวลาบาดเจ็บก็โกงความตายจริงๆครับจบสุดท้ายก็เสมอกันไป 1-1 ครับดาร์บี้แมตช์เมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาครับและเมื่อคืนนี้ครับทางด้านของแมนซิตี้นะครับครองบอลแค่ 32.8% เนี่ยนะได้ลูกนำไวๆทางด้านของฮาแลนด์ครับยิงเข้าไปนะครับจนสุดท้ายครับพูดง่ายว่าทั้งเกมแทบจะไม่ได้ครองบอลนะครับทางด้านของอาร์เซนอลก็บุกอยู่ฝ่ายเดียวครับหาประตูทวงคืนครับจบสุดท้ายครับทางด้านของอาร์เซนอลก็ตีเสมอเป็นที่เรียบร้อยครับก็จบเจ้ากันไปครับ 1-1 นะครับเพื่อนพี่คิดเห็นอย่างไรเดี๋ยวเม้นมาคุยกันหน่อยครับทั้งแฟนปืนทั้งแฟนแมนซิตี้ครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับแล้ววันนี้ครับเดี๋ยวอัปเดตข่าวอื่นอีกนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามไว้นะครับนะหน้าโปรไฟล์ผมมีรายละเอียดทางเข้าอยู่นอกเหนือจากข่าวก็ในชมรมนะครับพาบวกพาปังกันตลอดอยู่แล้วนะครับง่ายๆเลยครับนะคลิกเข้ามาได้เลยนะครับจะดึงเข้ากลุ่มฟรีๆนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนพี่นะครับถ้าดูบอลนะครับก็คิดถึงผมได้เลยนะครับหน้าโปรไฟล์นะครับยังไงก็เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับช่วงนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับและเจอกันใหม่